โอเค session ที่เจ็ดนะครับ session ต่อไปก็ยังมาสู่เรื่องของพื้นฐานการเทรด grid เหมือนเดิมนะครับ พื้นฐานการเทรด grid เหมือนเดิม ก็วันนี้มาคุยเรื่องของ Farm Cash Farm Asset เทรดเก็บของกับเทรดเก็บตังค์อ่ะที่ทุกคนชอบชอบเทรดเก็บของกันมากเลย แต่ผมไม่ชอบมาคนนึงนะครับ อ่าผมไม่ชอบหรอกคนนึง <laughs> เออ ก็มาอธิบายกันนะครับว่า Farm Asset กับ Farm Cash คืออะไรต่างกันยังไงนะครับ Farm Asset เทรด grid Farm Cash ก่อนนะครับ ก็คือเป็นปกติทั่วไปครับเทรด grid เทรดไปเทรดมาได้ผลลัพธ์หรือได้ cash flow ออกมาเป็น cash หรือเป็นเงินสดนั่นเองนะครับ หลักการก็ง่ายๆครับของการเทรด grid แบบ Farm Cash คืออย่างนี้ครับ สมมติว่าเวลาเราเทรด grid นะครับ เราเข้าด้วยเราจะโฟกัสค่า Farm Cash นะ เราจะโฟกัสที่ unit ที่เราเข้าครับ ไม่ว่าคุณจะออกแบบยังไงก็แล้วแต่นะครับ คุณเราออกแบบเป็น value เนาะย้ำอีกทีเราออกแบบเป็น value อ่าแต่ตอนที่ขายออกครับ เราขายออกเป็น unit ที่เท่ากันนึกออกไหมเออตอนซื้ออ่ะเราซื้อเป็น value ใช่ไหมแต่ตอนขายเราขายออกเป็น unit ที่เท่ากันนะครับเออเราจะพบว่า value มันเปลี่ยนไปนึกออกไหม value ตรงนี้ หนึ่งพัน เราขายออก unit เท่ากันแต่ value ตรงเนี้ย สองพัน เรา sell ออกไป สองพัน สิ่งที่เกินออกมาคือ cash นะครับ มีเงินสดเกินมา หนึ่งพัน นะครับ อันนี้คือ Farm Cash อ่าเทรดเพื่อให้ได้ส่วนต่างเป็น cash นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ เป้าหมายก็คือดึงเงินสดออกมาให้มากที่สุด เอาเงินสดออกไปใช้จ่ายต่อยอด คุณอาจจะไม่ได้เชื่อในสินค้าตัวนี้มากนักนะครับ คุณอาจจะไม่ได้เชื่อในสินค้าตัวนี้มากนัก ตัวเนี้ย Farm Cash จึงเหมาะสม ซึ่งผมจะชอบ Farm Cash หรือเทรดเก็บตังค์มากกว่านะครับอ่าเทรดเก็บของคืออะไรนะครับ ที่ทุกคนฮิตๆกันมากเลย คุยกันแบบสนใจมากเลย เทรดเก็บของคืออะไร เทรดเก็บของคืออย่างนี้ครับ เหมือนเดิมเวลาเราซื้อของนะครับ ระวาง grid ระวางด้วย value เนาะ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เราจะได้ของมาเท่านี้ สมมุตินะ เราจะได้ของมาเท่านี้ ถ้าราคาขึ้นไปนะครับ อ่า สังเกตเนาะว่า value สินค้าเราเพิ่มขึ้นไปเป็น สองพัน ก็จริง แต่ตอนขายครับ เราขายออกนะครับ ด้วยสัดส่วนที่เท่ากันเป็น value buy หนึ่งพัน เหรียญ sell หนึ่งพัน เหรียญนะครับ แต่พอเรา sell ที่ หนึ่งพัน เหรียญ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือของที่เราขายออกไปเนี่ย ออกไปแค่ครึ่งเดียวคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งส่วนที่เกินออกมาเป็น asset จะเรียกว่าเกินออกมาก็ไม่ได้ครับ เรียกว่ามันไม่ได้ถูกขายออกไป เราได้เงินสดกลับเข้ามาคืนเท่าเดิม นึกออกไหมครับ เพื่อที่จะกลับไปซื้อของที่ที่เดิมได้ นะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในพอร์ตเราก็คือ asset อ่า อันเนี้ยก็เลยเรียกว่าเทรด grid แบบ Farm Asset คือยิ่งเทรดไปเรื่อยๆ ก็จะยิ่ง ได้ของหรือได้ asset เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายก็คือ นะครับ จริงๆแล้วมันคือมันก็คือดึงเงินสดออกมาเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ แต่ไม่รู้จะเอาเงินสดออกไปทำอะไร ก็เลย เอากลับเข้าไปเติมนะครับ กับ asset ตัวเดิม นะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่เชื่อในสินค้านั้นมากๆนะครับ อืม แต่ผมก็จะไม่ชอบแบบนี้ เออ เพราะว่า Farm Cash เนี่ยมันบริหารง่ายกว่า นะครับ ส่วนตัวจะชอบแบบแบบ เอาเงินสดออกมาเลย เพราะว่ามันเอาไปเอาไปต่อยอดได้ดีกว่าและเหมาะสมกว่าในหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ bias ส่วนตัวล้วนๆเลยนะ เออ เช่นคุณเอาไปวาง คุณได้เงินสดคุณเอาไปวางใน asset ที่มันดีกว่าก็ได้นะครับ ที่อาจจะให้ผลตอบแทนดีกว่าก็ได้ ได้เงินสดออกมา คุณเอาไปวางกลยุทธ์ที่ซับซ้อนมากกว่านะครับ
อ่าลองละ ใช่
ได้เงินสดออกมาคุณเอาไป hedging เพื่อลดความเสี่ยงได้นะครับ
เครียด ไม่เครียดอะ
และมันบริหารจัดการง่าย
ไม่
มันมันแตกออกมาเป็นแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับ และถ้าคุณอยากได้จริงๆ เอาออกมาเก็บของไว้อีก ก็ได้ นะครับ นะครับ เออ ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งผมจะทำแบบนั้นมากกว่า สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผม Farm Cash ก่อนนะครับ นะครับ grid จี ซี เนาะนะครับ ได้ออกมาเสร็จปุ๊บ ได้ cash flow ออกมานะครับ ผมมาวาง rebalance นะครับ เพราะว่าถ้าเรา Farm Cash อย่างเดียวเลย ข้อเสียหลักๆ อันนี้ bias ล้วนนะครับ ย้ำว่า bias ล้วนๆเลยนะ bias ล้วนๆเลยนะ อ่า สมมุติว่าตอนนี้ครับ เราจะมีกำไรเมื่อตลาดขึ้นถูกต้องไหมพอตลาดขึ้นเราเก็บของขึ้นเรื่อยๆ แปลว่าของที่เราเก็บต้นทุนก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปเก็บของที่ต้นทุนสูง เราเก็บเป็นเงินสดมา แล้วรอราคาลง แล้วเราค่อยมาเก็บ asset นึกออกไหม เออ แล้วเราค่อยมาเก็บ asset นะครับ ดีกว่า สิ่งที่ผมทำก็คือผมทำกิจแล้วก็เอากำไรไปเปิด อาร์ บี นะครับ เก็บของ work กว่า นะ ประมาณนี้ นะครับ โอเคสำหรับ section นี้นะครับ เก็บเก็บของเก็บเก็บตังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ย้ำเนาะว่าไม่มีอะไรดีที่สุดหรอกครับ แล้วแต่คนชอบ นะครับ แล้วแต่จุดประสงค์นะครับ บางคนก็ชอบเก็บเก็บของนะครับ แต่ผมแค่ bias เฉยๆว่าผมไม่ชอบ เพราะว่า เอาเงินสดออกมาแล้วเอามา manage ครับง่ายกว่า นั่นเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับ section นี้